สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแลงๆของวันที่ 13มื้อนี้มื้อออกRamadanเนาะค่ะเนาะ ไม่ได้ไปเที่ยวไสก็เลยมา ถ่ายอินทผลัมให้เบิ่ง ดกดกแต่บ่ดกทอปีที่แล้วเนาะเห็นบ่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นก็บ่ค่อยสูงเท่าใดแด เห็นบ่ค่ะ อยู่หน้าหอนะจ๊ะเนาะ อยู่หน้าหอนะคะ เห็นบ่ค่ะ ย่อยหยำยางอยู่เบิ่งต้นเตี้ยๆนึงแด หน่วยหลายกระดอ หน่วยหลายหลาย ปีที่แล้วต้นนี้บ่เป็นหน่วยปีนี้เป็นแล้วค่ะ แต่ว่า ต้นนี้เป็นทุกปี มาย่างเล่นค่ะ หน้าหอ มาเดินเล่นหน้าหอนะคะ เบิงเบิงเบิงต้นน้อยๆก็เป็นหมาก ต้นนี้กระโดกค่ะ มา หน่วยกำลังจอหลายหลาย อยู่นี่ก็คือสิแม่นอันคันว่าไปก็สิหมากเล็บแมวบ้านเฮาแหละเนาะค่ะเนาะ โยนไปเม็ดโยนไปก็เป็นต้น เป็นต้นแล้วก็เป็นหมาก คันเปรียบเทียบแล้วก็คือหมากเล็บแมวบ้านเฮาหั่นล่ะ ก็บ่ค่อยแพงเท่าใด ต้นนี้ก็เป็นละ แต่ว่าบ่ค่อยหลาย ต้นนี้ก็ดกดก เบิ่งหั่น เป็นพวงเป็นพวงย่อยหยำยางอยู่ หลายปะจ้ะ ลูกดกดกเบิ่ง หยุด4 มื้อจ้ะ หยุด4 วันนะคะออกRamadanเบิ่ง ต้นก็บ่สูงได้เบิ่งค่ะ ประมาณเมตรกว่าๆนี่ล่ะเบิ่งหั่น บ่ค่อยสูงแต่ว่าอันยามมันสุกเอาบ่ทันเขาเจ้าดอกเขาเจ้ามานั่งจอบอยู่นี่ สนามหญ้า หน้า มัสยิด หน้าหอจ้ะหุ่นหอสีแดงๆอยู่พุ่น ย่างมาเล่นจ้ะ หน้าหอ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เดี๋ยวมันใหญ่เลยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ